น้องปอมนะครับเป็นลักษณะของขนช็อตมา ให้เราดูให้นะครับ ล่าสุดน้องตัดขนสั้นไป
ใช่ก็สั้นแค่นี้แหละ
เพราะว่า สาเหตุที่ได้ตัดขนสั้นรอบที่แล้วเนี่ยเพราะว่าขนน้องเริ่มร่วง
แล้วก็คือ
แบบผิดปกติเลยนะร่วงไปเยอะเลยก็เลย
ก็เนี่ยมันก็คือ
ได้ตัดขนสั้น
ก่อนที่จะตัดสั้นก่อนหน้านี้คือขนน้องก็เป็นประมาณนี้นะคะเจ้าของแล้วก็ร่วงด้วยเจ้าของก็เลยอยากให้ตัดสั้น พี่ช่างก็ตัดสั้นให้ ใช้สั้นทั้งตัวเลยยกเว้นหัวนะคะเหลือหัวไว้อย่างเดียวตัวขาตัวอะไรก็ตัดสั้นเหมือนกันทีนี้หลายคนคงสงสัยขน คือหลายคนคงจะโทษว่าขนน้องช็อตเพราะเกิดจากการตัดขน จริงๆแล้วคือการที่ขนร่วงอยู่แล้วอ่ะมันก็เขาเรียกว่าคือขนมันร่วงอยู่แล้ว
ถ้าไม่ตัดสั้นก็ร่วง
ถึงไม่ตัดสั้นก็ร่วงถ้าสมมุติว่าปล่อยไว้นานๆไปขนมันก็จะเป็นแบบนี้แหละเพราะมันก็จะค่อยๆร่วงไปเรื่อยๆแต่ทำไมมันถ้าสมมุติว่ามันเกิดจากการตัด
อืม อืม
มันก็จะต้องไม่ขึ้นทั้งหมดแต่บางจุดมันยังขึ้นอยู่เช่นตรงขาตรงใต้ท้องอะไรอย่างเงี้ย
ล่าสุดที่ตัดนี่คือ
สั้นหมดเลย
สั้นหมดเลยตรงนี้ก็สั้นแล้วก็ขาก็สั้นนะแต่นี่คือยาวมาก็คือยาวแต่ช่วงขาแต่ตัวไม่ยาวละ
สั้นหมดหมดเลย ใช่ใช่สั้นหมดเลย ใช่ ไอ้ตรงนี้ก็ยังยาวอยู่นี่ไงคือขนตรงนี้ก็ยังขึ้นอยู่
อ่าตรงนี้ไม่ขึ้น
แต่ มีตรงนี้ที่ไม่ขึ้น
อ่า
ดังนั้นก็คือว่ามันก็อีกสาเหตุหนึ่งก็คือว่า เราจะต้องนวดกระตุ้นเขาเรียกว่ากระตุ้นรูขุมขนหรือว่ากระตุ้นให้เส้นเลือดบริเวณนี้ มันขยายตัวการที่ขนมันไม่ขึ้นมันเกิดจากการหดตัวของตุ่มขน ดังนั้นถ้าเป็นไปได้ถ้าอยากให้ขนขึ้นเร็วเจ้าของก็จะต้องหนึ่งหมั่นแปรงขนสองก็คือเหมือนค่อยๆนวดตัวน้องอยู่อย่างเงี้ยเป็นประจำตลอดนะคะเพื่อที่จะกระตุ้นให้รูขุมขนน้องอ่ะทำงานเป็นปกติเหมือนเดิมนะคะอาจจะใช้แชมพูหรือว่าตัวยา อื่นๆ ที่หมอแนะนำร่วมด้วยก็ได้นะคะสังเกตทำไมตรงนี้มันขึ้นเพราะว่าน้องเดินนึกออกปะน้องเดินแล้วเหมือนขยับบ่อยๆการขยับบ่อยๆมันก็ทำให้เส้นเลือดบริเวณนี้มันขยายตัวแล้วก็ เหมือนเส้นเลือดบริเวณนี้ มันมาเลี้ยงตลอดไงเพราะมันเกิดการขยับอยู่ตลอดเวลาขนมันก็เลยขึ้น นะคะ ดังนั้นถ้าอยากให้ขนขึ้นก็หนึ่งก็อย่างที่บอกว่านวดนั่นแหละนวดยังไงก็เหมือนเราแปรงกระตุ้นนั่นแหละค่ะจะใช้แปรงแบบนี้หรือเป็นแปรงพลาสติกก็ได้นะคะที่มันเป็นเหมือนหวีพลาสติกอ่ะนึกออกหรือเปล่าที่มันเป็นอย่างนี้แหละแต่มันเป็นพลาสติก ที่ร้านไม่มี ยังไงต่อล่ะ
แปรงขน
ก็แปรงขนไปนะคะก็ไม่ใช่แปรงแบบนี้แต่เป็นแนะนำให้เป็นแปรงพลาสติก นะคะคือพลาสติกหรือว่าเป็นยางไม่ใช่แปรงที่มันเป็นซี่แบบนี้นะคะเอาตัวนั้นมาแปรงมานวดมันจะทำให้กระตุ้นรูขุมขนเขาและจะทำให้ขนขึ้นเป็นปกติได้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้อง ใช้ตัวอื่นร่วมด้วยเช่นแชมพูหรือยาหรือว่า ไปหาหมอด้วยก็ได้นะคะ แต่ว่าการรักษาพวกขนช็อตเนี่ยจะต้องใช้ระยะเวลาการนวดกระตุ้นมันจะทำให้ยาหรือแชมพูไป ทำให้น้องขนขึ้นเร็วนะคะ นั่นแหละ
อาหารล่ะ
อาหารก็มีส่วนแล้วแต่ตัวนะ แล้วแต่ตัวบางตัวแพ้อาหารขนก็ร่วงบางตัวไม่ใช่ก็ รอบนี้ก็คือช่างก็จะตัดให้สั้นเหมือนเดิมก็คือเท่าเดิมที่ตัดนี่แหละค่ะ เพราะว่า เป็นสังกะตังหมดแล้ว ยังไงก็ต้องตัดสั้นอยู่ดี ถ้าสางไปคือน้องตัวนี้ค่อนข้างที่จะผิวแดงง่าย ช่างก็เลยจะไม่ค่อยสางให้นะคะ เพราะว่าเคยสางอยู่แล้วน้องก็คือหลังจากสางแล้วก็ผิวน้องจะแดงนิดนึง แต่พอไปอาบน้ำแช่แชมพูสมุนไพรของที่ร้านแล้วมันก็หายนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เราเป็นลูกค้าประจำกันอยู่แล้ว เราก็จะรู้เหตุผล อันนี้ก็คือจะตัดสั้นให้เลย
แต่สั้นเหลือครึ่งเซน
ก็เท่าเดิมเนี่ยเท่าเดิมที่ตัดไปเมื่อครั้งที่แล้ว
ครึ่งเซนเนาะ โอเคแล้วก็
แต่ก็บอกเจ้าของอยู่ว่าให้ช่วยสางขนให้น้องหน่อยช่วยแปรงขนให้น้องหน่อย แต่ว่า น้องจะกัดเจ้าของตอนแปรง เจ้าของเลยแปรงให้ไม่ได้
น้องจะไม่ค่อ
ใช่
ยยอมให้ทำอะไรง่าย
ไม่ยอมให้เจ้าของทำนะ แต่ว่ากับที่ร้านก็ให้ทำอยู่
การดูแลขนช็อตนะครับก็ควรจะเลือกอาหารให้กินดีๆเป็นอาหารที่ไม่ใช่อาหารปิ้งย่างนะครับคนถ้าจะให้กินตับกินเนื้อพวกนี้ก็จะควรจะเป็นเนื้อต้มตับต้มมากกว่าการปิ้งย่างนะครับ เพราะฉะนั้นจะมีพวก สารที่ไม่ควรจะให้น้องกินด้วยนะแล้วก็มันจะเร่งการหลุดร่วงของเส้นขนด้วย แล้วก็ควรจะให้บำรุงด้วยน้ำมันตับปลาบำรุงผิวหนังและขนนะครับขนจะได้ขึ้นสวยขึ้นแล้วก็ผิวหนังไม่แห้งด้วยนะครับ น้องจะได้หายไวขึ้นการรักษาขนช็อตใช้เวลานานครับบางคน บางตัวต้องอดทนนะบางตัวก็3
แล้วแต่ตัวบางแล้วแต่ตัว
เดือนขึ้นไปต้องใช้ความอดทนสำหรับเจ้าของดูแลน้อง
แล้วแต่ตัวบางตัวก็เขาเรียกว่าถ้าตอบสนองกับสิ่งที่เราใช้มันก็หายเร็ว แต่ถ้าไม่ตอบสนองมันก็ต้องใช้เวลาหน่อย นั่นแหละ แต่สิ่งที่ได้ช่วยได้เยอะที่สุดก็การนวดเหมือนคล้ายๆคนทำกายภาพบำบัด แต่นี่คือเขาเรียกว่าทำ บำบัดผิว
อันนี้ผิวน้องยังไม่เปลี่ยนเป็น
แต่ถ้า
black skin นะครับจะเป็นแค่ขนช็อตหรือขนร่วงผิดปกติ
อันนี้แค่ขนช็อตไม่ใช่
นะครับ บางคนบอกว่าพาไป ทำหมันก็
อันนั้น black skin อันนั้น black skin
อาจจะช่วยในระบบฮอร์โมนนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเขาไม่ต้องการให้เกิดการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมไปยังสู่รุ่นต่อไปนะครับ จะไม่ใช่การรักษาโดยตรง การรักษาโดยตรงก็คือการดูแลสุขภาพผิวหนังและขนอย่าปล่อยให้น้องผิวแห้งนะครับอาบน้ำก็ควรจะรีบอาบแล้วก็รีบเป่าไดร์ให้ขน ไม่ชื้นอับชื้นนานนะครับแล้วก็ดูแลแปรงขนสม่ำเสมอ นวดผิวนวดตัวให้น้องด้วยนะครับแล้วก็เลือกใช้แชมพูสูตรที่อ่อนโยนหรือว่าสูตรสมุนไพรที่ช่วยดูแลสุขภาพผิวหนังและขนนะครับน้องจะได้ขนขึ้นสุขภาพดี กลับมาสวยเหมือนเดิมครับขอบคุณครับฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ น้ำให้ น้องมีลักษณะขนช็อตนะครับ คือขนที่หลุดร่วงออกไปผิดปกตินะ แล้วก็ไม่ขึ้นเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะใช้เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรนะครับ ที่ช่วยดูแลสุขภาพผิวหนังและขนให้น้องนะ น้องจะได้มีสุขภาพผิวหนังที่ดีขึ้นนะครับ จะเป็นลักษณะแชมพูแบบนี้นะครับ เราจะใช้ผสมกับน้ำในอัตราส่วน 1:10 นะครับ เพื่อที่จะดูแลสุขภาพผิวหนังและขนของน้องหมานะครับ ที่มีลักษณะขนช็อตแบบนี้ มาอาบน้ำกันมา ตื่นเต้นตื่นเต้น น้องไม่ค่อยชอบอาบน้ำเท่าไหร่ ใจเย็นๆลูกไม่ปีนไม่ปีน ใจเย็นๆ เมื่อเราผสมแชมพูนะครับ เพื่อที่จะใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับ ลดการตกค้างที่ผิวหนังและขนนะครับ คือการผสมแชมพูก่อนใช้นะครับ จะเป็นยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่นะครับ การผสมแชมพูแบบนี้ผสมกับน้ำก่อนนะ แล้วก็ใช้บีบบนตัวน้องได้เลยนะครับ เราจะหมักแชมพูไว้ประมาณ 5-10 นาทีนะครับ แล้วก็ล้างออก อาจจะทำ2รอบนะครับ ระหว่างที่หมักแชมพูเราก็จะช่วยขัดช่วยถูแล้วก็นวดไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อกระตุ้นผิวหนังและขนของน้องนะครับ น้องมีลักษณะขนช็อตเนี่ยอาจจะเกิดจากหลายสาเหตุได้นะ อาจจะเกิดจากสารเคมี เกิดจากพันธุกรรม เกิดจากภูมิคุ้มกันของน้องเองนะครับ หรือว่าเกิดจากอาหารที่น้องกินเข้าไปก็ได้นะครับ หรือว่าทุกอย่างกระตุ้นรวมกันนะครับ เราก็ควรจะดูแลน้องเพื่อให้สุขภาพของน้องกลับมาดีเหมือนเดิมนะ ดูแลให้สุขภาพน้องกลับมาขนจะได้สวยเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราจะบีบต่อมเหม็นให้น้องด้วย นิดหนึ่งลูกนิดหนึ่ง ยกมือคือยกหางน้องขึ้นนะครับ แล้วก็ค่อยๆบีบ ก็จะมีน้ำพุ่งออกมาจากต่อมก้นของน้องนะครับ ค่อยๆบีบไล่แบบนี้ ออกแล้วเห็นไหม โอเค ต่อมเหม็นมันก็จะทำให้มีกลิ่นคาวนะครับ เราควรจะบีบออกเมื่อเราอาบน้ำให้น้องนะครับ จะได้ไม่มีกลิ่นคาวติดตัวเวลาที่เราอาบน้ำให้น้องเสร็จแล้วนะครับ บีบทุกครั้งเวลาที่เราอาบน้ำให้น้องครับ ครั้งแรกผ่านไปแล้ว เดี๋ยวเราจะทำประมาณ3ครั้งนะครับ ก็คือจะหมักแชมพู3ครั้ง ล้างออกแล้วก็นวดไปเรื่อยๆนะครับ แชมพูจะได้ช่วยในการดูแลสุขภาพผิวหนังและขน ช่วยลดผื่นแดงผื่นคัน แล้วก็ลดสิวหมาได้ด้วยนะครับ บริเวณใบหน้าน้องเราก็จะใช้เป็นผ้าชุบน้ำเช็ดนะครับ เราจะไม่บีบแชมพูเข้าไปโดยตรงนะ เป็นไงคุณหนูน้อย เดี๋ยวเราจะหมักไว้ประมาณ 10 นาทีนะครับเดี๋ยวประมาณ 5 นาทีแหละ อาบไปแล้ว 5 นาที แล้วก็ล้างออกแล้วก็ไปเป่าขนกันนะครับ ใครที่มีน้องมีลักษณะน้องหมามีลักษณะขนช็อตนะครับ ก็จะดูแลสุขภาพผิวหนังและขนของน้องให้ดีนะครับบำรุงพวกอาหารที่ไม่ใช่พวกปิ้งย่างนะครับ ถ้าเป็นตับเป็นไก่ก็ควรจะเป็นพวกต้มนะครับ ไม่ควรจะให้กินแบบของปิ้งย่าง เพราะของปิ้งย่างมันจะมีสารออกซิแดนต์นะครับ มันจะทำให้เกิด ขนหลุดร่วงได้ทำให้เกิดความผิดปกติ ต่อพวกตับพวกไตได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ควรจะให้กินเป็นพวกตับต้มไก่ต้มดีกว่านะครับ แล้วก็บำรุงด้วยน้ำมันตับปลานะครับ ขนน้องจะได้สวยแล้วก็ผิวหนังจะได้ดีขึ้นครับขอให้น้องหายไวๆนะครับสำหรับใครที่มีสุนัขที่เป็นลักษณะขนช็อตนะครับ ขอบคุณครับ เสร็จแล้วไปเป่าขนกัน อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นนะครับเบอร์โทรศัพท์ 0866404443 ติดต่อสอบถามจองคิวกันได้นะครับนัดหมายจองคิวกันก่อนล่วงหน้า1วันครับขอบคุณครับ กลับบ้านได้กลับบ้านได้